สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงคนละครึ่งเฟสสามจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้น เดี๋ยวเรามีคำตอบให้กับทุกท่านกัน อ่า เดี๋ยวมารับฟังแล้วก็มาฟังเราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ สำหรับคนในรอบที่ผ่านมาใช่ไหม คนก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนในเฟสที่สองเก็บตก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม ล้านเนี่ยทันเวลาใช่ไหม เพราะว่าเปิดขึ้นมาแค่สิบนาทีเนี่ยก็โดนแบบว่าเขาบอกว่าสิทธิ์เต็มแล้วจำนวนเต็มแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ <laughs> เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เราตื่นไม่ทัน เราตื่นขึ้นมาหกโมงครึ่ง แต่ว่าสิทธิ์ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านเนี่ยเต็มไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในเฟส ที่อาจจะเกิดขึ้นในเฟสที่สามเนี่ยเรามาฟังกันมาวิเคราะห์กันว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ ข้อที่หนึ่งนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าถ้าหากว่า ประเมินแล้วเนี่ยประชาชน ออกมาใช้จ่ายมากหรือน้อยขนาดไหน ถ้าหากว่ามันน้อยมันน้อยกว่าเป้าเนี่ยเขาก็อาจจะเปิดเฟสที่สาม แล้วก็เขาก็บอกว่า ถ้าหากจะมีการพิจารณาเนี่ยก็จะพิจารณาในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาคมนะ ถ้าเห็นว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนนะคะ แล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย เขาก็อาจจะเปิด แต่ว่าในในส่วนที่เขาจะพิจารณาเนี่ยก็คือต้องดูในเรื่องของงบประมาณ ของเอ่อการคลังด้วย และก็ดูในเรื่องของเอ่อสถานการณ์โควิด นะคะ งบประมาณ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย สิทธิ์ของคนละครึ่งนะคะ ที่เขาเปิดให้ สิบห้า ล้านสิทธิ์ก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะครบกำหนดนะคะ ครบกำหนด ซึ่งเขาจะเอาตัวนี้แหละมาพิจารณาที่จะเปิด โครงการคนละครึ่ง อีกรอบหรือเปล่านะคะ ซึ่งจะต้องติดตามดูในช่วงนี้แหละ ถ้าเขาอนุมัติแล้วก็ดูภาพรวมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยอนุมัตินะคะ เราก็มีโอกาสได้ลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่สามแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องเฝ้ารอในเดือนมีนาคม แล้วก็จดจ่อให้ดี แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งนาฬิกาปลุก การเตรียมในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ คุณจะต้องเร็ว แล้วก็ท็อปในการส่งกลับมาให้คุณก็ต้องเร็วเช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างจะต้องพร้อม แล้วก็ perfect นะในการที่จะลงเฟสสาม วันนั้นเตรียมตัวไว้นะฮะ